อ่าชูชิ ชูชินอนสบายเลย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวข้ายังไม่ได้อาหารเจ้ามา ใจเย็น ไก่ข้าเดือดอยู่นะ เดือดฮบกันนะไปดูดิ ไปไปดูดิ ดูดิมันเดือดอะไรกัน มาชูชิมา เดือดอะไรกันลูก นะ โอ้อาหารก็มีนะเยอะแยะ กินเลย อ๋อมันไทยเต็ก ไอ้เจ้า น้องใหม่ โอ้สุเขาก็เตะกันแหงเหมือนกันเนาะ เตะกันเบาๆก็พอแหม จะไปสร้างความ เดือดร้อนให้คนข้างบ้าน เตะกันก็เตะเบาๆ <laughs> จะค้างจะเน้นก็เตะเบาๆก็พอไม่ค้างแก่เลย สงสารคนข้างบ้านมั่ง เนาะ อาหารมีเยอะแยะลูก เดี๋ยวสายๆเข้ามาให้ เช้านี้เดี๋ยวข้ากินกาแฟกาแฟก่อน ว่าย ว่าย ว่ายอะไรนี่ อะไร